สวัสดีครับ SunMini Custom car นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเจ้า สองร้อยห้าสิบซีซี เครื่องรีฟางตัวเสริมโครงบนนะครับ เห็นไหมจะมีโครงบนมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่า สีเหลืองมุกนะครับ เห็นไหมว่าคันนี้จะเพิ่มโครงข้างบนขึ้นมานะครับ แล้วก็มีอย่างอื่นด้วยนะครับที่ต่างจากเวอร์ชันเดิมเพราะตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันใหม่ มีอะไรต่างบ้างนะครับ ที่เห็นชัดๆเลยเดี๋ยวจะพาไปดูว่าอย่างแรกเลยนี่นี่หน้าจอนี่เห็นไหมเห็นข้างหน้าไหมอ่านี่คือกล่องควบคุมนะครับ ควบคุมอะไร เปิดปิดสวิตช์ดับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับไฟสูงไฟต่ำระบบไฟอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงพวงมาลัยเลยนะครับ เข้าตรงพวงมาลัยเลย ตัวนี้จะเป็นชุดกล่องนะครับนี่นี่นะจะมีก้านก้านอยู่ตรงนี้ เป็นจะเป็นชุดเดียวกับเกจวัดเลยนะครับ อยู่เป็นชิ้นเดียวกันเลย นี่นี่เขียนวัดนี่นี่ดูเกจวัดนี่เป็นชุดเดียวกันเลย อยู่ตรงนี้ตรงพวงมาลัยปุ่มสตาร์ทจะอยู่ตรงนี้ นี่ครับ แรกกันนะ และแผงตรงนี้ครับก็จะหายไป แต่ก่อนแผงควบคุมอยู่ตรงนี้หายไปแล้วนะครับระบบไฟจะขึ้นตรงนู้นเลย แล้วก็จะมีฟุบที่เราเห็นกล่องเหลี่ยมๆนี้ก็คือ นี่ตัวเวอร์ชันใหม่ กล่องนี้ไว้ทำอะไร กล่องนี้จะเก็บพวกอุปกรณ์ไฟนะครับ มีแบต พวกสายไฟ พวกชุดรีเลย์จะอยู่ในนี้ กล่องนี้จะเป็นกล่องเหล็ก มีซีลนะครับ ข้างในจะเป็นซีลกันน้ำนะครับ ลุยน้ำได้ พอชุดไฟอะไรเนี้ยมันอยู่ในนี้ปุ๊บ สวิตช์อยู่ข้างบนเนี่ย คันนี้สามารถลุยน้ำได้ครึ่งคันเลย หรือว่าลุยได้ท่วมอะครับ ถ้าไม่ถึงหัวเทียนนี่ก็ไม่เข้าท่อก็ไม่ไม่มีไม่มีดับ มาดูข้างหลังอ่าก็ก็เป็นกองนะครับ กอง กองตัวนี้ทำหน้าที่ กันน้ำนะครับ กันฝุ่นกันฝน ลุยโคลนลุยอะไรอย่างเงี้ยสบายครับ ถ้าบางคนที่ก็ขับริมทะเลภาคใต้ก็ชื้นๆอย่างเงี้ยครับ ต้องมีกองนี่ ก็จะเป็นเซตเซตนี้จะเป็นชุดกองระบบกันน้ำนะครับ ไว้ลุยน้ำลุยฝนที่อัปเดตใหม่ นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือแป้น เห็นแป้นไหมอ่าแป้นนี้ก็ทำใหม่นะครับ ออกแบบใหม่นะครับ แป้นไฟเลี้ยวเนี่ย เห็นไหม สวยไหมอืม ครับอ๋อ ถังน้ำมันเราคงใช้ออกแบบตัวเดิมอยู่นะครับ ก็ เป็นอะไรที่ลงตัวอยู่นะครับตอนนี้ ถังน้ำมัน เห็นแดงๆนี่ กระปุกนะครับมาดูใกล้ๆอ่ากระปุกเบรกเป็นกระปุกตัวใหญ่นะครับ กระปุกเบรก พื้นก็ยังเป็นอลูมิเนียมอยู่นะครับ นี่ครับ เป็นอลูมิเนียม อ่ากระปุกมันช่างเข้ากับพื้นจริงๆเลยนะครับ เบรกมือเบรกมือหายไปไหน รุ่นเก่าจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่มันอยู่ตรงนู้นครับ เดี๋ยวพาไปดูครับมันอยู่ตรงนู้น นี่นะครับ อ่าอยู่ตรงนี้ เนื่องจากตรงนู้นเนี่ยเป็นระบบ เบรกมือเป็นระบบสลิงดึงนะครับ ตรงนั้นจะทำให้แรงดึงเนี่ยน้อยกว่าก็เลยย้ายมาอยู่จุดนี้นะครับทำให้แรงดึงเนี่ยจะเยอะกว่า นี่ครับ เบรกมือก็จะดึงได้ถนัดขึ้นครับอยู่แนบตัว ท่อยังคงเดิม ท่อยังคงเดิมครับ เบรกปั๊มใหญ่ เหมือนเดิมครับ นี่ นี่ครับเบรกมือจะดึงนี้ เบรกไฮดรอลิกที่เหยียบเท้าอยู่ตรงนี้ อ่าโช้ค ดูครับดูโช้คก็เป็นสตับ เป็นแก๊สนะครับปรับเกลียว ยางก็ยังเป็นขอบหกนิ้วอยู่นะครับ อ่า นี่ครับยาง ไฟท้ายก็ค่อยๆดูไปครับ เรียกว่าเนียน จุดนะครับเบาะเห็นไหมบอกว่าเบาะมันจะเชิดหน่อยนะครับ แหมผมให้มาดูใต้ฐานเบาะนิดนึงนะครับ ร่องนะครับมันจะ slope มา เพื่อให้นั่งเวลานั่งเนี่ยมันจะกระชับแล้วก็จะรับน่องนะครับ สายลุย ตัวนี้เพิ่มโครงมาทรง ช่วงนี้ก็ดูสวยดี ดูด้านหน้าหน่อยนะครับ ด้านหน้าตัวนี้ก็เป็นสตัด ปรับเกียวเหมือนกันมีไฟหน้าไฟเลี้ยวครบนะครับ ไฟหน้า สีเหลือง มันไม่ใช่เหลืองธรรมดาเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะเป็นเหลืองมุก วิบวับวิบวับจะเห็นหรือเปล่า เนี่ยครับ มันสะท้อนนะถ้าออกถ้าออกแดดเนี่ยมันจะ มันจะเห็นชัดกว่านี้นะครับมันจะเป็นเลื่อมเลื่อมมุกนะครับ เนี่ยครับ อันนี้อยู่ในที่ประกอบงานนะครับ อ่ามันเสร็จตอนนี้เสร็จหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ต่อระบบไฟเข้าไปแค่นั้นเอง ครับ ก็เดี๋ยวถ้าเสร็จ ยังไงก็ เดี๋ยวจะ ถ่ายลงรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ให้ดูคร่าวๆว่าเสร็จแล้วเหลือต่อไฟ เตรียมส่งนะครับคันนี้เตรียมส่งเตรียมส่งให้ลูกค้า ค่อยดูไปครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเก็บรายละเอียดก็ สวยกว่านี้แน่นอนพอเปิดไฟตรงไฟติด เบรก เห็นนะสายไฟยังไม่ต่อ คลัส อ่า ชุดคันเร่งเบรกนะผมให้ดู อ่าสปริงดึงเห็นไหม ชุดคันเร่งเบรก เกียร์นะครับอ่าดูเกียร์กันมั้ง นี่ก็หัวเกียร์เบรกมือโอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้า ยังไงเดี๋ยวอัปเดตอีกทีนึงโอเคครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเสร็จติดเครื่อง ขับเดี๋ยวก็คันนี้เดี๋ยวจะมาลงอีกทีนึงแล้วกันนะครับโอเควันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ